สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับโซดาอีกแล้ว วันนี้โซดากำลังจะไปกรุงเทพ ก็เลยกำลังจะมาแกะขนมกิน รีวิวขนมญี่ปุ่นจ้า คือกำลังจะแกะขนมกินก็เลยมารีวิวนั่นเอง โอเคมาเริ่มด้วยที่ เอานี้ละกัน นี่ อันนี้คือช็อกโกแลตอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน แบบนี้นะจ๊ะ จะฉีก ผมยังไม่ได้ไดเลย เดี๋ยวต้องไปไดผมก่อน อยากกินขนม ก็เลยมารีวิวก่อน นี่เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ มี white chocolate black chocolate milk chocolate มีสามอย่าง ทายซิโซดาจะเลือกอะไร แฮ่นั่นนั่นนี่ milk chocolate นั่นเอง อุ้ย ทั้งวันชอบอะไรประมาณแนวแนว เหมือน white choc อะไรอย่างเงี้ย แกะยากอีกแล้วอะ เรามาชิมกัน ว้าว เยอะมากๆ แกะมีปัญหากับการแกะตลอด โซดาวิน่ากินอ่ะ แต่ไม่ได้แช่ตู้เย็นอีกแล้ว เละเทะไปหมดวิน่ากินมากๆเลย แต่มันเละมาก เพราะว่าครีมมันอยู่ในนี้ อืม อร่อยอ่ะ อืม อร่อยมากๆ อืม สุดพลัง ขอปาดนิดนึงไม่ได้เสียดาย ลืมไปออกหน้าสื่อ โอเค จบไปกับไว้ เอาอะไรดีอ่ะ มิลค์ช็อกโกแลตต่อ อร่อยมากทุกคน แต่ว่าเสียดายแบบ มันละลาย เพราะไม่ได้แช่ตู้เย็น แต่แสดงว่าไม่แช่จะจะอร่อยหรือเปล่า มันทำให้มันเยิ้มอ่ะ เฮ้ย อือหือ เสียดายอ่ะ เสียดายช็อกโกแลตที่อยู่ข้างล่าง โอ้ย อือหือ อร่อยอ่ะ อือหือ อร่อยทั้งสองอันเลย อีกอันหนึ่งเป็นแบ็ค ไม่ชิมดีกว่า เลิศมากๆ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตวิช อือหือ อร่อยจริงๆยอม โอเค ต่อมา อันนี้เคยรีวิวไปแล้ว เพียงแต่ว่า อันนี้เป็นแพ็กเกจที่เลิศมากๆ เป็นแพ็กเกจแบบกล่องเหล็ก ชิโรอิ ชิรอย มันคือชิโรอินั่นเอง กล่องสวยเนาะ อันนี้ กล่อง เหล็ก อันนี้น่าจะเป็นรสช็อกโกแลตถ้าจำไม่ผิด แผ่นนั้นท่าน นี่ อันนี้เป็นกล่องแบบกล่อง กล่องเหล็กกล่องสวยไว้เก็บได้ เก็บของได้ ตันตันตัน อ๋อมีรสไว้กับ มีช็อกโกแลตเนี่ยมีสองอันอย่างเงี้ยอ๋อ นี่ มาชิมให้ดู ชิบชิบชิบ ชิบชิบชิบ อันนี้เป็นของโปรดของโซดาที่ มีติดตลอด แล้วก็ชอบกินมากๆนี่ อันนี้รส รสนมรสไวท์ช็อกอะ อือหือ อร่อยจุงเบยอร่อยจุงเบย ต่อมาชิมรสนี้ให้ดูดีกว่า หัวยุ่งหัวหยอง แล้วช็อกโกแลต ช็อกโกแลต อือหือ อร่อยจุงเบย ชอบกล่องอะเอาไว้ใส่ของน่ารักนะเนาะ ซื้อเป็นของขวัญใครได้เลย เลิศโอ้ยโอเคต่อมาอะไรดีอะเอานี้แล้วกัน ยักษ์ใหญ่ แล้ว โคลอนยักษ์ โคลอนยักษ์มีหลายรสมากๆเลยนะ แต่อันนี้เป็นรส ครีม รสพวกแบบครีมนมอะ ใช่ปะโซดาก็ เยอะแยะไปหมดจำไม่ได้ อันนั้นเป็นรสอะไร เสียเวลากับการแกะเพื่อ ใน อันยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ มันจะเป็นอย่างนี้นะออกมา แล้วก็จะมีหลายๆอัน ขอดึงหนึ่งมาออกมาหนึ่งอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าแตกนะจ๊ะที่รัก ทำไมโซดาไม่แกะดีๆคือแบบอยากดึงออกมาอย่างนี้ก่อนนะ เอออย่าเพิ่งแตกนะ ขี้เกียจแกะฟอยล์มันจะได้อยู่ในนั้น โอ๊ย เดี๋ยวต้องแตกเดี๋ยวต้องมีปัญหา เฮ้ย หุยใจร้ายอ่ะฉันรู้สึกไม่อยากแกะแบบนี้ เธอก็มาให้ฉันแกะเนาะ กี่นาทีแล้ว <gasps> ว้ายจะหกนาทีแล้วตายแล้วโซดาเอ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้มา ออกมาแล้วหนึ่งอัน แตกไหมยังไม่แตก มาชิมกันมาชิมกันมาชิมกัน เขาบอกว่าบางคนอ่ะ กินอันเนี้ยแท่งเดียวอิ่มเลย <laughs> มันใหญ่ เสียเวลากับการแกะอันนี้นานเนอะ โคลอนยักษ์มาแล้วมาแล้ว ชีวิต อือหือ อร่อยจริง โคลอนอ่ะแสดงชอบโคลอนชอบชอบโคลอนของไทยด้วยชอบโคลอนของญี่ปุ่นด้วย อร่อย อืม อืมเจ็ดนาทีแล้วว่ะ ของโปรดอีกอย่างหนึ่งก็มันจะแกะกินด้วย จะได้ไป เจ็ดแปดนาที ของโปรดที่ต้องมีติดบ้านตลอดอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ เพโต้ฟาร์ม อร่อย มันฝรั่ง ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวไปกินต่อจุ๊บจุ๊บ